สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ร้านแม่ทองเติมนะครับ ที่ เกาะเกร็ดนะครับ เขามีขนมขาย อย่างละอันนะครับ ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่ทำชิ้นเล็กๆ ผมว่าไอเดียดีนะครับ สำหรับคนที่อยากทานเนี่ยจะได้ทานได้สะดวกครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ย มาคนเดียวก็ทานไม่ได้หมดนะครับ อันนี้มีขนมแปลกๆหลายอันน่าสนใจเลย นี่ทางแม่ค้าก็บอกว่ายังวางไม่ได้หมดนะครับ ใครที่เข้ามาร้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีถาดให้นะครับ แล้วก็พร้อมที่คีบนะครับ เหมือนที่คีบน้ำแข็งเนี่ยฮะ แล้วก็มีขนมนะครับ อันนี้ขนมลืมกลืนนะฮะ อันนี้ 4 บาทนะครับ ขนมลืมกลืน แล้วก็ หยกมณีนะครับ นี่ฮะหยกมณี แล้วก็หัวล้านนะครับ ขนมหัวล้าน
ขนมหัวล้าน
ขนมพระพาย นี่ครับขนมพระพาย อันนี้ มงกุฎเพชรนะครับ ค่อนข้างจะหยิบยากเหมือนกันนะ แล้วก็ขนมโคนะฮะ ขนมโคนี่เคยกินแต่ตอนเด็กๆ แล้วก็จ่ามงกุฎนะฮะ มีทองด้วยด้านบนนะฮะ ราคาจะไม่เท่ากันนะฮะ มงกุฎเพชร 12 จ่ามงกุฎ 8 พระพาย 5 ขนมโค 5 ขนมทองเอก นะครับ 6 บาท ก็ เดี๋ยวต้องกลัวจะร่วง นะฮะ ก็มี ขนมผักกาดนะฮะ ผักกาดนี่ข้างหน้านี่เขาโรยอะไรอะครับ
ไข่ขาวค่ะ
อ๋อ ไข่ขาว แล้วก็ขนมหันตรา
มันจะทำยากกว่านี้ขนมไทย
ขนมเสน่ห์จันทร์ ดีนะครับขายอย่างเงี้ย กินไม่หมดอ่ะนะบางที กุหลาบชาววังครับ อันนี้หน้าเหมือนกุหลาบ
ค่ะเป็นเรือนมสดค่ะ
แล้ว ก็ ไข่ในรังนะฮะ อ๋อที่เห็นนี้ยังขาดอีกใช่ไหมเนี่ย มีอะไรบ้างครับที่ยังไม่มา
มันแล้วแต่ไม่รู้เขาจะทำอะไรมาพี่
อ๋อ มีหลายแบบนะ
จ้า
อันนี้
บางทีบางอย่างก็มาไม่มี
ทองหยิบฝอยทองอันนี้คุ้นเคยแล้วก็คงไม่ต้องรีวิวนะฮะ
บางอย่างก็ไม่มี
อันนี้เท่าไหร่ครับ ช่วยลองคิดตังค์หน่อย ยังไม่ต้องใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวผมทานเลย ก็กำลังคิดราคานะครับ เป็นเท่าไหร่
77 บาทค่ะ
77 บาทนะครับ ขอทวนชื่อหน่อย อันนี้หยกมณี
ค่ะ อันนี้ลืมกลืน
อัน ลืมกลืน
หัวล้านพระพาย
หัวล้าน พระพาย
มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชร ขนมโค
ขนมโค อลัวนมสดค่ะ อันนี้
อันนี้ไม่ใช่กุหลาบชาววังอ่ะ
ใช่เขามีสองชื่อจ้ะ
เหมือนกัน สองชื่อ
แล้วก็เป็นไข่ในราง
อันนี้ไข่ในรัง
อันนี้หันตรา
หันตรา
จ้ะ อันนี้นมผักกาด
น้ำผักกาด
จ้ะมงกุฎ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จานทองเอก
ทองเอกครับ เดี๋ยวนั่งทานตรงนี้ครับ เดี๋ยวตังมาให้ นี่ครับ ชิมกันในร้านเลย นะฮะ อันนี้อลัวนมสดหรือกุหลาบชาววังครับ พื้นมีขนมปังรอง มันคือขนมอลัวนั่นเอง แต่ว่าทำเป็นรูปกุหลาบ หอมๆ นี้ ขนมผักกาดนะครับ ใส่ URL หน่อยนะ นี้ขนมผักกาดครับ หนึบๆหอมๆครับ หอมกระเทียมเจียว อันนี้ อะไรต่อดีครับ เสน่ห์จันทร์ นี่ครับ เป็นจุก เนื้อหนึบๆ ไม่หวานมาก อันนี้หันตา คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรเดีย คล้ายๆกับเม็ดขนุนนะ เดี๋ยวจะหอมกว่า ก็ทองเอกครับ อันนี้แผ่นทองจริงใช่ไหมครับเนี่ยทองเปลว
ทำเบเกอรี่ค่ะทานได้ไหมคะแกะ
ครับ พอคอมเบเกอรี่ทานได้ คล้ายๆกับ คล้ายๆเม็ดขนุนแต่จืดกว่าแล้วก็ แห้งๆด่างมงกุฎครับ อ๋อนี่ตรงข้างๆนี่เป็นเหมือน กับเม็ด ข้างๆนี่เม็ดแตงโมป่ะครับ อ๋อเป็นเม็ดแตงโมนะครับเนี่ย ที่เป็นมงกุฎออกมาเนี่ยเป็นเม็ดแตงโมครับ เหมือนก็พายมีไส้ หลายอันละครับ อันนี้ลืมกลืนครับ ลื่นๆคล้ายๆวุ้นกะทิ ผมก็ อธิบายแบบ คนไม่รู้เรื่องนะ แบบสังเกตนี่มงกุฎเพชรครับ เจออะไรก็กินไป ใครที่รู้เนี่ยช่วยมาตอบหน่อย เนื้อหนึบๆครับ จะมีรสสัมผัสของ เม็ดแตงโมกะ นี่อะไรล่ะ อันนี้อะไรล่ะครับเนี่ยโทษที
พระพายค่ะ
พระพายครับ ขนมพระพาย เป็นลูกกลมๆหนึบๆนะครับ แล้วก็ สองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวหยกมณีก่อนเหมือนกับสาคู ใบเตยนะ เนี่ยสาคูใบเตย สาคูใบเตยครับ ไข่ในรังครับ
กะทิวันต่อวันค่ะ ขนมบนมงคลก็ได้3-4 วัน
ไข่ในรังคล้ายๆ ทองหยอดเล็ก ใส่ในฝอยทองครับผม เหลือ 2 อัน เดี๋ยวผมไปดูสิจำไม่หมดครับต้องไปดูอีกรอบ อันนี้ขนมหัวล้านครับ ขนมแป้งไม่ใช่ หอมหอม นี่คำโค เรียกเหมือนปักใต้นะ แป้งแล้วไส้มะพร้าวหวานๆครับ เป็นอาหารที่แบบ สมัยก่อนมันไม่มีเซเว่นไม่มีอะไรเงี้ย ก็ทำแป้งเข้า ทำไส้มะพร้าวหอมๆนะครับ มาเกาะเกร็ดก็ อย่าลืมครับ ลองแวะทานดู กินอย่างละอันสองอัน ได้อารมณ์ความรู้สึกครับผมทั้งหมดนี้ก็77 บาทกินกันเหนื่อยเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ